ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีที่นายปริญญ์ พนิชภักดิ์ถูกแจ้งความจากหญิงสาวนับสิบรายว่าถูกอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศล่าสุดสังคมออนไลน์แชร์แชทหลุดออกมาซึ่งในแชทเป็นการพูดคุยกันระหว่างหญิงชายโดยฝ่ายหญิงมีการถ่ายรูปพันผ้าเช็ดตัวผืนเดียวส่งมาให้ พร้อมข้อความว่าตามไปนอนด้วยที่ร้อยเอ็ดได้ไหมคะแต่ไม่มีการตอบกลับจนอีกวันฝ่ายชายบอกว่าสุขสันต์วันเกิดครับฝ่ายหญิงก็ถามกลับว่าของขวัญวันเกิดหนูล่ะคะซึ่งเพจแรกอ้างว่าแชทดังกล่าวเป็นของใบตองที่เอามาเผยแพร่เพราะอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไล่เก็บแต้มทุกอาชีพ ขณะที่เพจอีช้อยขยี้ข่าวโพสต์ข้อความว่าตั้งใจส่งภาพนี้มาให้แค่บอกว่าบรรดาคนที่ร่วมมือออกมาแฉเตรียมตัวให้ดีเพราะอดีตนักการเมืองกำลังซุ่มรอสวนกลับโดยการงัดหลักฐานมายืนยันว่าสาวๆหลายคนเต็มใจอ่อยโยเพศกับเขาเองและที่เห็นในข่าวเป็นการจัดฉากดับอนาคตทางการเมือง ด้านทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความคดีผู้เสียหายจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศจากนายปริญญ์อัดคลิปถึงแชทหลุดดังกล่าวว่าได้เห็นแชทที่เผยแพร่ออกมาแล้วแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นแชทของใครโดยหลักฐานดังกล่าวจะมีผลต่อชั้นศาลหรือไม่นั้นยังไม่สามารถตอบได้เพราะไม่รู้ว่าเป็นแชทของผู้เสียหายจริงหรือเป็นแชทที่สร้างขึ้นมาเองทนายตั้มบอกอีกว่าตอนนี้ทราบมาว่าฝ่ายการเมืองต้องการให้ปล่อยของออกมาให้มากที่สุดขณะที่อีกฝ่ายอยู่แบบนิ่งๆส่วนตัวเชื่อว่าอีกไม่นานฝ่ายตรงข้ามจะมีการปล่อยแชทหลุดคลิปหลุดออกมาหรือบทสัมภาษณ์ออกมาแน่นอนแต่ส่วนฝ่ายผู้เสียหายที่ตนดูแลอยู่นั้นไม่หมดของและยังมีทีเด็ดที่ยังไม่ได้ใช้อีกเยอะเพราะรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แชทหลุดเกิดขึ้น